อ่ะไปอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะสำหรับฝ้ายเวฬุรีย์ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนบอกว่าอ้าวมีปัญหากับแฟนยังไงล่ะนะลุ้นให้กลับมาคืนดีกันตอนนี้ก็คืนดีกันแล้วค่ะคุณผู้ชมอ่ะไปฟังจากเสียงของเธอกันเลยค่ะ
ครับ อ่า เออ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 
ก็มีมีปัญหากันบ้างค่ะ แล้วก็ก็มีห่างไปสักพักหนึ่งหลังจากที่เรากลับมาจากอเมริกานะคะ ก็แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนก็กลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งกลับมาลองแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันมันก็ดีขึ้นค่ะ มันเป็นปัญหาสะสมมากกว่าค่ะ สะสมมาตั้งแต่ปีที่หนึ่งจนมาถึงปีที่แปดมันเลยระเบิดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็พอได้คุยกันได้ความเข้าใจมันก็โอเคแล้วค่ะ นิดนึงอาจจะนิดนึงค่ะนิดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันก็แก้ไขได้ ตอนนี้ก็พยายามแก้กันอยู่ ใช่ใช่มีดอกไม้ส่งมาก็ดีใจเพราะปกติจะไม่เคยมีอะไรแบบนี้เลยคบกันมาแบบแปดปีเพิ่งอันเนี้ยดอกไม้เป็นช่อที่สองในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยดีใจก็นิดนึงนี่คิดว่านางก็คงงออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ลำบากเราแล้วเพราะว่าเราก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะส่งอะไรให้นางวาเลนไทน์ ใช่ เพราะว่าเราเริ่มอายุเยอะแล้วเนาะเราก็ต้องมองเป้าหมายในชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่เขาเป็นผู้ชายเขาก็มองอีกแบบหนึ่งก็ปรับตัวมากขึ้นค่ะ มันส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของความเข้าใจกันการสื่อสารอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
อืมฟังแล้วเป็นไงล่ะคุณ
นี่ ก็ก็ดีค่ะ
ใช่
ดีดีเลยอ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะน้องสวยขึ้น
แน่
สวยขึ้นจริงๆจากเมื่อก่อนนะจากเมื่อก่อนแล้วก็นางก็ดูแลตัวเองนี่เห็นแอบล่าสุดเห็นบอกว่าไปเอาหน้าอกออกใช่ไหม
สวยขึ้น อือหือ ใช่ค่ะ
จากเท่าไหร่นะ
สี่ร้อย
เหลือสองร้อยสี่
สี่สิบห้านะคะก็อาจจะแบบว่าอย่างที่บอกนะเวลาแบบหน้าอกหน้าใจมันใหญ่มากๆอ่ะมันปวดนะปวดหลังมันปวดไหล่มันปวดคอนะเออมันบางทีอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพ
อ๋อ มัน มัน เออพี่ก็ไม่รู้ไม่ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเพราะไม่เคยใส่ใหญ่มาตั้งแต่เกิด
เลิศตรงนี้ชอบตรงนี้อ่ะ
<laughs> เออชอบตรงนี้